เส้นมันหดตะลวกแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสักครู่สุขขันค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศมากค่ะพี่น้องคะวันนี้พามากินหมูทอดน้ำปลาค่ะพี่น้องคะป้าชิ้นใหญ่ๆกรอบๆเลยเด้อมันจะหาเพื่อ เป็นตาแซ่บบ่กินกับซั่วขนมจีนนะคะมันจะหาเพื่อเส้นขนมเส้นมันหดตะลวกแล้วพี่น้องคะเป็นเส้นแข็งๆแล้วๆเนี่ย สิเป็นตาแซ่บอยู่ สิแซ่บกว่านี้อีกเพราะมันมักแบบ แบบเฮ็ดเครื่องเส้นแห้งอะนะ เอาเลยซิมก่อนกรอบดีบ่หอตะทอดแล้วใหม่ๆ สามชั้นทอดน้ำปลา <laughs> อืมแบบ คุยกับหมูกรอบ มันกรอบยังไง ฟินเท่า อืมผัก อืมมื้อนี้มันตำบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าอะไรคะมื้ออื่นจะไปฉีดยายาเจ็บท้อง อืมอืม แซ่บ อืม เป็นพลอยดีดีไหมคะบ่หยาบหรอกค่ะแบบ ตัวเสียงเขาบ่กรุบกรุบกรุบดีว่ะแต่กรอบบ่กรอบแห้งนะพี่น้อง แซ่บแห้ง อืม ได้ยินเสียงบ่ กรอบ กรอบ แต่ว่าย่ำยำ ย่ำยำเป็นพลอยๆค่ะพี่น้องพลอยดิบ่แม่นว่าเหนียวเด้ กรอบๆพลอยๆแซ่บๆนะคะ อืม อืม ฟิน ห่อเป็นเมี่ยง เมี่ยงตำซั่วหมูกรอบ หมูแช่น้ำปลา โอ้ยยังกับพี่น้อง หมูทอดน้ำปลา อืม ตำบักหุ่งเผ็ดๆจังสิคักกว่านี้ค่ะ อืมตำหลายพี่น้อง อืม พาคันตำเผ็ดๆนี่คือสิแซ่บค่ะค่ะ แต่ว่ามันไม่น่าสิไปมื้ออื่นอ่ะ มันจะตำเผ็ดๆอ่ะ ให้มันเข้ากัน ย่านแบบฮอดย่ามสิไปเพื่อมีปัญหาพี่น้องเนาะบัดนี้ มันเลื่อนเขามาแล้วรอบนึงค่ะ มันยกเลิกมาแล้วรอบนึง อืม อืม แบบเอาละ แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> หยกหัว อิ่มค่ะพี่น้องป้ามันตำหลายคักมื้อนี้ทั้งขนมเส้นทั้งตำบักหุ่งทั้งหมู หมูนี่ชิ้นใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้องแปะก็คือว่าเครื่องโลก็สิเว้าโพดเนาะหมูเครื่องโลขึ้นหน่อยแปะจักขีดอ่ะสามขีด สามสี่ขีดบอกหรือเท่าใดกาบ่ถูกพี่น้อง มันตัดออกจากชิ้นใหญ่ๆกับชิ้นใหญ่เติบอยู่ นะคะอิ่มบัดนี้แล้วก็มีแตะมันนะพี่น้อง เนี่ยนี่ มีแตะมันแบบนั้นเสร็จเลยเป็นชิ้นใหญ่ๆยังเสร็จเลย <laughs> สะใจแห้งสละค่ะสิไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อเอาไม่บอกไม่ท่านอย่าลืมบอกสุฟังที่ไปยังก่อนสับจะไปฉีดยาเลยครับพี่น้องค่ะเข็มสาม บัดนี้ก็เลยกินบ่เผ็ดคันเผ็ดนี่ย่านไปมีปัญหาอีกสิได้ไปยกเลิกเขาอีกเพราะมันยกเลิกมาหลบรอบนึง นั่นนะคะก็เลยเอาเบาๆพอวันนี้ว่าซั่นว่ะ <laughs> ใกล้สิออกเลี้ยงเรากินได้ตำบักหุ่ง <laughs> น่าในเมื่อบ้านได้พี่น้องรุ่นเดือนหน้านี่รุ่นค่ะค่ะรุ่นว่าสิได้ กลับบ้านหรือเปล่านะคะเปิดปั๊บวันนี้เขาไทยปุ๊บเลยพี่น้องหากินโอ้อยากแห้งอยากข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮาไหมคะ นั่นล่ะวันอยากแห้งอยากแห้งอยากแห้ง สิไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำเรื่อยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนในกระเทยขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาสนับสนุนทุกๆช่องทางนะแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family แล้วก็ช่อง YouTube Wern Woei ฝากกดติดตามก็เลยก็แชร์ไว้น้ำนี้ด้วยค่ะเด้อไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมือว่างๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะอันที่เพิ่นถาม กินยังไงทำไมไม่อ้วนหรอครับ อย่างหลายๆอย่างที่คำถามอันแบบเนี้ย สิมาเว้าให้ฟังพี่น้องเด้อว่าสิเว้าหลายรอบแล้ว บอกมันสามปีแล้วท่านได้บอกจักเที่ยว <laughs> มันเป็นบ่ว่างพี่น้องสิอัดคลิปไปได้มันก็เป็นบ่ว่างยากยากแห้ง นั่นแหละค่ะคันว่างสิอัดให้เด้อพี่น้องเด้อสิเฮ็ดให้ไลฟ์สดก็ได้เนาะไลฟ์สดคุยกันเล่นจังซี่เนาะ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ